ครับพี่น้องอยากเล่นสตาร์จิกไปขโมยเงินสดกันครับพี่น้อง ได้มาแล้วนะครับพี่น้องเงินสดของกู อันดับแรกเรามานั่งตามกันครับพี่น้อง ไอ้ที่มี300 บาท เสร็จกูไปปล้นดีกว่า โอเคเราไปปล้นร้านดีกว่า เฮ้ยพี่ขอตังค์หน่อยดิไม่ให้ตังค์เว้ยคาย ได้โทรศัพท์มา นี่ได้โทรศัพท์มา ก่อนอื่นเรามาจะมาทำล้างโทรศัพท์ สะอาดเลยครับพี่น้อง ใครเป็นน้องมึงสัก โอ้ยเชี่ย ก่อนอื่นเรามาทำผมมีแต่ เหรียญนะครับ อีกอย่างนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ ในการปล้นในวันนี้นะ ตังไง ตังนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปปล้น ก่อนที่จะปล้นอ่ะหายเก็บมันดิ เฮ้ยมีเหรียญว่ะ นี่ เอาเหรียญไป